ถามถึงย่าเธอเนี่ยย่าเธอใครใครชอบกินปลาสลิด
ย่าค่ะ
โอ้ยกูก่อน กูกูกูไม่ได้เฟกกูพูดตรงตรงตามที่เองเห็นแต่ขอให้เป็นพยานให้กูด้วยเดี๋ยวกูโดนดิ เช็คการไก่ขออนุญาตกดขึ้นมาคุยเลยดีกว่าไม่รอช้าทุกทุกคนผมขออนุญาตเรียกคุณคนนี้ที่ถามคำถามอาจารย์ขึ้นมาคุย นะครับเอาละครับกดรับเลยครับ กดรับเลยครับคำถามที่คุณถามมาเปิดคุยกันเป็นธรรมทานเลย yes มาแล้วมาแล้วทุกๆคน สวัสดีครับ อันดับแรกเลย อันดับแรกเลย ที่เธอถามว่าจะได้ไปเลยนะเมืองนอกป่ะต่างประเทศป่ะ
ใช่ค่ะ
เออโอเค นะอันดับแรกเลยฉันถามถึงขาเธอก่อนดีกว่าไหม อาจารย์เห็นเรื่องของกระดูก กระดูกขากับเข่าก่อน ขาเองขาเธอกับเข่าอ่ะ
ค่ะ
เองมีประสบการณ์เรื่องกระดูกยังไงบ้าง
เอ่อตอนที่น้ำหนักยังไม่ลดชอบปวดขาค่ะ
ทุกคนฟังเขาถามเรื่องต่างประเทศแต่กูดันไปเสือกเห็นเรื่องขากับเข่าเขาก่อนว่ะเข้าใจป่ะพูดต่อ พูดต่อเห็นปลาสลิดอย่าเพิ่งจบตอนนี้หลั่งไหลมามากเลยภาพฟังพิจารณากูเห็นปลาสลิด กูเห็นปลาสลิดที่ทอดอ่ะปลาสลิดปลาสลิดนึกออกปลาสลิดเปล่ารู้จักเปล่า
ค่ะ
รู้จักไหม
รู้จักค่ะ
เห็นวิญญาณ เห็นวิญญาณฟังไว้นะน่าจะเป็นยายหรือเป็นบรรพบุรุษเธอค่ะปลาสลิดนี้ใครชอบกินใครเลี้ยงเธอมา
ย่าคนที่เลี้ยงมาค่ะ
ย่าคนที่เลี้ยงมาเธอน่ะถามถึงย่าเธอเนี่ยย่าเธอใครใครชอบกินปลาสลิด
ย่าค่ะ
โอ้ยกูก่อน กูกูกูไม่ได้เฟกกูพูดตรงตรงตามที่เองเห็นแต่ขอให้เป็นพยานให้กูด้วยเดี๋ยวกูโดนดิเป็นพยานให้ฉันด้วยนะทุกๆคนว่าอาจารย์หมิงคนเปิดกรรมเนี่ย พูดถูกต้องไม่ได้งมงายแล้วก็ทักแบบถูกต้องแล้วไม่ได้เป็นคนเก่งโอเคป่ะ
ค่ะย่าเป็นคนที่ชอบกิน ปลา
เออพูดมาสิ
ก็เลี้ยงดูมาแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาเสียแล้วอะค่ะ
ก็ที่ฉันบอกเลยว่าเป็นวิญญาณจำได้ไหมและคนที่เลี้ยงมากูอยากรู้เพราะกูเห็นปลาสลิด ก่อนที่จะไปเรื่องของเธอเพราะว่าคนนี้เป็นผู้ที่มีบุญคุณกับเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเธอต้องรีบยังไงดีและเธอต้องเป็นพยานให้อาจารย์ด้วยนะเดี๋ยวกูเจอพวกลูกศิษย์ด้อมกระโถนมาถล่มกูอ่ะกูไม่ได้กลัวหรอกแต่กูให้อยากให้เห็นความจริงว่ากูเป็นเป็นยังไงกูสอนคนยังไงแค่นั้นแหละแต่ให้เป็นพยานว่ามันมีจริง เข้าใจป่ะ
ค่ะ
อ่ะ ต่อกันแล้วกัน ฉันอยากให้เธอเอาปลาสลิดไปทำบุญ วันไหนก็ได้ถวายพระถวายพระก่อนเพลสักตัวสองตัวสองตัวก็ได้สามทอดนะทอดนะทอดนะและตอนที่พระยะถาวาริวหาปุราปุเรนติสังครังเอวะอิโทตินังเปตนังอุปปติ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้อุทิศบุญที่มาถวายปลาสลิดภัตตาหารนี้ให้กับดวงวิญญาณของย่าชื่อนี้ จำได้นะ
ค่ะ
เออ ขอให้ย่าได้รับ ผลบุญนี้ด้วยคุ้มครองหนูด้วยขอให้หนูได้ไปต่างประเทศด้วยจบโอเคป่ะ
ค่ะ
กลับมาเรื่องขากับเข่าก่อนรู้ไหมน้ำหนักลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเองก็จะมีปัญหาอีกเคยรู้บ้างไหมตอบตามตรงถ้าไม่คือไม่ถ้ารู้ก็บอกให้เพื่อนรู้ว่า
ไม่ ไม่ค่ะ
เออ
ไม่ทราบค่ะ
เออไม่ทราบฟังนะ ต่อไปนี้หลังจากที่เธอยินยอมให้ฉันเปิดกรรมแล้วหนึ่งระวังสะดุดหกล้มชัดนะฟังนะ
ค่ะ
กระแทกสองระวังไอ้ล้อล้อที่ปั่นไอ้ล้อล้อเข็นเป็นภาพล้อล้อล้อโมไซค์ก็ใช่ล้อจักรยานหรือว่ารถอะไรก็ได้ ระวังเข้าใจยัง
ค่ะ
อ่าข้อที่สามระวังลื่นเข้าใจยัง
ค่ะ
มันเป็นกรรมอะไรรู้ไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
เออ เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมไหม
เชื่อค่ะ
อืมแล้วที่ฉันทักนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตรงเกี่ยวกับขา
อืม พูดตรงๆไม่ต้องกูไม่อายกูอ่ะกูเป็นคนที่ตรงๆไม่อายด้วย อาจารย์ทักแม่งไร้สาระอาจารย์ไม่แม่นอาจารย์แม่งมั่วอาจารย์แม่งนู่นนี่พูดเลยที่กูทักมาทั้งหมดเนี่ยเรื่องขาเรื่องปลาสลิดเรื่องคนที่เลี้ยงมึงเนี่ยและทุกคนได้ยินมาเนี่ยยี่สิบสี่ชีวิตเนี่ยตอบหน่อย
ค่ะเรื่องจริงค่ะ
เออแล้วถามว่าทักแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันตรงแล้วก็พูดไม่ออก
ไอ้ที่มึงเงียบเพราะว่ามึงเป็นอะไรพูดให้เพื่อนๆเข้าใจเดี๋ยวกูซวยอีกทั้งๆที่ฟังแล้วว่าฉันไม่เคยเจอเธอแล้วฉันก็เรียกเธอขึ้นมาคุยแล้วเธออยากจะถามฉันไม่ใช่หรอแล้วฉันก็ไม่ได้เก็บไอ้สลึงหนึ่งก็ไม่เอาคจจถูกป่ะเป็นธรรมทานฉันพูดแล้วถ้าจะเป็นส่วนตัวก็คือส่วนตัวเข้าใจยัง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ นั่นแหละ
ก็รู้สึกอึ้งว่าทำไมมันถึงอาจารย์ทักตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อึ้งอึ้งแล้วไปกิมกี่ด้วยป่ะ แก้เรื่องย่า บอกไปแล้วปลาสลิดเรื่องย่าวิญญาณที่อยู่มาอยู่กับเธออยู่
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงเธอเองมาด้วยที่ฉันบอกนะฮะแก้เรื่องขาคืออย่างนี้ ไปปล่อยปลาอธิษฐาน นะฮะเอามือจับข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด นะครับ รูปหนึ่ง นะนามสี่ธาตุดินน้ำลมไฟก่อเกิดเป็นตัวของข้าพเจ้าซึ่งมีการยึดมั่นระหว่างจิตกับวิญญาณแล้วระหว่างจิตวิญญาณกับกายนี้แล้วกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้เคยทำไว้โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจกับเราทาสและบริวารที่เป็นต่างด้าวต่างชาติในสมัยที่ยังมีค้าขายทาสรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ส่งคนทำงานส่งคนไปทำงานให้กับบ้านเจ้านายในสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้ารับเงินค่าค่าหาคนงานนี้และทำให้คนงานเหล่านี้ต้องทุกข์กายทุกใจระหว่างทำงานและข้าพเจ้าได้เงินตรงนี้มาทำให้สัญญากรรมจึงเกิดขึ้นกระดูกขาเข่าข้าพเจ้าขออโหสิกรรมขอให้บุญกุศลจากการปล่อยปลาครั้งนี้จงเป็นบุญทิพย์ทานทิพย์ปลดปล่อยดวงวิญญาณของทาสไพร่บริวารที่มีสัญญากรรมความรู้หมายจำกับข้าพเจ้ามาที่มีความทุกข์ในกายที่เข่าที่ขาขอให้ได้รับบุญนี้แล้วจงเป็นอิสระไม่ต้องเป็นวิญญาณที่ทุกข์ทรมานเอาโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดวจีกัมมังสัพพะปาปังวินาศสันติมโนกัมมังสัพพะปาปังวินาศสันติกายกัมมังสัพพะปาปังวินาศสันติสาธุสาธุสาธุเปิดถุงปลาปล่อย เข้าใจไหม จบแล้วนะฉันผ่านแล้วนะฉันฉันพูดแล้วนะฉันแก้บอกฉันจะไม่ย้อนกลับแล้วนะ เรื่องต่อมาคำถามมีอยู่ว่าเชิญครับเรื่องต่างประเทศว่ามา
ค่ะพอดีว่ามีแผนจะไปทำงานที่ต่างประเทศแต่ว่าตอนนี้เขาเหมือน อ่าทาง เค เอ ซี ของไทยแลนด์นะคะของรัฐบาลนะเขายังไม่เปิดสมัคร
ครับ ครับ อืม
แต่ทีนี้ว่าจะเปิด ถ้าเขาเปิดรับสมัครก็ว่าจะไปแต่มันก็คือมีสองทางเลือก
ครับ อืม
ก็คือเราอาจจะไป เกาหลีคล้ายๆเหมือนไปเป็นผีน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่ามันจะลงทะเบียนได้อีกทีพฤษภาคม
ครับครับครับ ไปลงเลยครับ
ก็เลยว่า ค่ะทีนี้ก็เลยอยากจะทราบว่าจะมีโอกาสที่จะได้ไปภายในปีนี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้ขออนุญาตถามตัวเลขอายุนิดหนึ่งตอนนี้ปีนี้เข้าอายุเท่าไหร่ชันษา
อ่าปีนี้พฤศจิที่ผ่านมาสามสิบสามปีเต็มค่ะ
เต็มที่แล้วครับผมตอบเลยว่าคุณได้ไปฮะแต่คุณจะเจอเกิดเหตุการณ์ด้วย เหตุการณ์ที่จะถูกบีบคั้นเอาเปรียบเงินค่าจ้างแรงงานอุบัติเหตุอย่ากลัวนะ ไม่ใช่กูบอกแล้วมึงกลัวกูนะกูพูดตามภาพที่กูเห็นนะ เข้าใจปะ เออโอกาสได้ไปฮะเลขสามคือดาวอังคารต่อสู้สู้รบอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ฉันภาพกรรมที่ฉันเห็นเนี่ยที่ฉันถามเธอเลขเนี่ยเพื่อจะดูว่าภาพที่กูเห็นเนี่ยมันแมทชิ่งกับความเป็นจริงของชันษาอายุเธอไหมแมทชิ่งก็คือจับคู่นั่นแหละ คู่กรรมอ่ะเข้าใจยัง นี่อุตส่าห์อธิบายแบบละเอียดนะเพราะฉะนั้นนะเธอสมัครเลยแต่เธอจำไว้ว่า เองต้องทำบุญอโหสิกรรมตามที่กูบอกเพราะเธอเป็นผู้ที่ขึ้นมาให้ฉันเปิดกรรมเองนั่นแสดงว่าทุกอย่างจะวิ่งเข้าหาเธอโดยเฉพาะเรื่องของการถูกเอาเปรียบ เรื่องเงินการถูกหลอกและเรื่องของร่างกายเข้าใจยังยังไงเธอก็ได้ไปต่างประเทศเหตุเพราะว่าเธอได้ทำกรรมกับคนต่างด้าวไว้เข้าใจความหมายปะ
ค่ะ
เออและเธอก็มีกรรมเรื่องความรักด้วยนะมีกรรมเรื่องเงินด้วยนะ มีกรรมเรื่องของจิตใจความอบอุ่นด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเธอตอบอยากใช่อยากถ่ายเดียวตอบให้ทุกคนด้วยทุกคนบอกว่ากูทักเนี่ยว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแค่นั้นจบง่ายๆเข้าใจยัง
ค่ะ
และให้เธอจำไว้ตั้งสติรีบทำบุญตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ไม่ใช่เหรอถูกปะแล้วก็รีบน้อมนำคำสอนพุทธเจ้าโดยเฉพาะการปฏิบัติและปล่อยปลาและอธิษฐานไว้เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจค่ะ
เออจัดการเนอะโอเคเนอะอย่าลืมเรือยายนะอย่าลืมปลาสลิดอย่าลืมเรื่องขาอย่าลืมเรื่องปล่อยปลาอย่าลืมเรื่องของอธิษฐานจิตอย่าลืมเรื่องการระวังตัวว่าตรงนั้นเธอได้ไปแน่ๆแต่เธออาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะชีวิตนี้แต่จะรอดได้ค่ะหลังจากที่เธออายุสามสิบผ่านสามสิบสี่ไปแล้วสามห้า นะฮะตรงนั้นเป็นจุดเริ่มที่จะหายเหนื่อยกว่าความเป็นจริงในปัจจุบันนี้แต่กรรมมันก็คือกรรมนะสรุปให้ฟังโอเคครับขอบคุณมากนะจ๊ะเป็นพยานให้ฉันด้วยนะ
ค่ะ
อ่าโอเคครับครับผม